สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube Channel PLODNEE แล้วก็รับชมผ่านทางแฟนเพจแชร์ข่าวสวัสดิการนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุให้ได้ทราบถึงความคืบหน้าบำนาญแห่งชาติ 3,000 บาทนะครับซึ่งความเคลื่อนไหวก็มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับยังไม่ได้เงียบไปนะครับแล้วก็ล่าสุดนักวิชาการก็ได้ชี้ชัดๆนะครับว่าประเทศไทยสามารถทำได้จริงแน่นอนนะครับการที่จะแจกเงินให้กับผู้สูงอายุคนละ 3,000 บาทต่อเดือน และก็ยังบอกด้วยว่านะครับสามารถที่จะเพิ่มให้ไปถึง 6,000 บาทได้ด้วยนะครับ ก็ไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าจะมีรายละเอียดยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับหากรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาติดตามความเคลื่อนไหวเงินบำนาญ 3,000 บาทกันอีกครั้งนะครับซึ่งหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนะครับสส หรือแม้แต่ทางฝั่งรัฐบาลเองก็มีการหารือกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะครับนักวิชาการก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าประเทศไทยนะครับสามารถทำเรื่องบำนาญให้สำเร็จเป็นจริงได้ 100% นะครับมีที่มาที่ไป มีแหล่งเงินทุนสนับสนุนแน่นอนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นก็ต้องการให้ผู้สูงอายุของบ้านเรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ต้องทนลำบากนะครับโดยนักวิชาการก็ได้ชี้ถึงงานวิจัยนะครับโดยงานวิจัยก็ระบุว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3,000 บาทแบบถ้วนหน้านั้นมีความเป็นไปได้แน่นอนนะครับนักวิชาการเปิดเผยผลวิจัยคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุสร้างสังคมสูงวัยแบบพืชพลังอย่างยั่งยืนภายใต้วิถีชีวิตใหม่โดยผลการศึกษาอาจารย์มท.ระบุเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3,000 บาทแบบถ้วนหน้ามีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัตินะครับ วันที่ 30 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาที่โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพนะครับมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยร่วมกับสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับจัด งานเปิดคลังความรู้มสพศ 2565 การเตรียมความพร้อมรอบด้านในสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์สู่สังคมไทยที่มีสุขอย่างยั่งยืนโดยมีการนำเสนอผลงานวิจัยและเผยแพร่ข้อมูลต่อสาธารณชนนะครับเพื่อเตรียมรองรับการเข้าสู่สังคมอย่างสูงวัยอย่างสมบูรณ์ภายใต้แผนงานวิจัยท้าทายเรื่องสังคมสูงวัยที่ยั่งยืนภายใต้วิถีชีวิตใหม่ เกิดเป็นงานวิจัยและกิจกรรมสร้างการมีส่วนร่วมเชิงนโยบายผ่านกระบวนการจำนวนทั้งหมด 18 เรื่องนะครับโดยดร.นายแพทย์ภูสิทธิ์ประคองสายเลขาธิการมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยกล่าวว่ามสพส.ร่วมกับภาคีเครือข่ายได้ดำเนินการศึกษาและวิจัยส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และเตรียมการความพร้อมนะครับเข้าสู่สังคมสูงวัยทั้งเชิงสถานการณ์และหาช่องว่างทางความรู้ในการพัฒนานโยบายของประเทศให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของแผนผู้สูงอายุแห่งชาติฉบับที่2นะครับตลอดจนนำองค์ความรู้ปรับใช้และผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบายสู่องค์กรหลักที่เกี่ยวข้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนนะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุไทยสามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างเต็มศักยภาพโดยเป้าหมายมี4ประเด็นนะครับก็ได้แก่ 1. การมีที่อยู่อาศัยและการได้รับการบริการที่เหมาะสมโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีฐานะความยากจนและเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ 2. ความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและการมีรายได้ที่เพียงพอต่อการดำรงชีพอย่างมีคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ 3. การพัฒนาโครงสร้างและนโยบายของภาครัฐเพื่อสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนนะครับและ 4. พัฒนาระบบข้อมูลและตัวชี้วัดสำหรับการประเมินศักยภาพภาวะพฤติพลังและความต้องการด้านสุขภาพและบริการทางสังคมของผู้สูงอายุนะครับดร.นายแพทย์ภูสิทธิ์ยังกล่าวอีกว่าข้อค้นพบที่สำคัญในการศึกษาวิจัยอาทิประเด็นที่อยู่อาศัยและการได้รับบริการที่เหมาะสม สำหรับผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนและเป็นกลุ่มเปราะบางควรมีการจัดการบริการทางสังคมที่เหมาะสมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการทางสังคมโดยเป็นภารกิจหลักของหน่วยงานในระดับพื้นที่ได้แก่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ร่วมกับภาคเอกชนภาคประชาสังคมณวัดโรงเรียนนะครับโรงพยาบาลนอกจากนี้ควรจัดบริการให้ความรู้เรื่องสุขภาพรวมทั้งการเตรียมความพร้อมการเข้าถึงบริการทางสังคมเพื่อการสูงวัยอย่างมีพลังและการประเมินติดตามการใช้ประโยชน์จากเครื่องมือประเมินความมีชีวิตชีวาของผู้สูงอายุและขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ดร.นายแพทย์ภูสิทธิ์กล่าวต่ออีกว่าที่น่าสนใจคือโครงการวิจัยวิเคราะห์ช่องว่างทางการคลังแหล่งรายได้และความเป็นไปได้ทางเศรษฐศาสตร์การเมืองของการจัดตั้งระบบบำนาญแห่งชาติโดยคำนึงถึงผลกระทบของโควิดที่มีต่อผู้สูงอายุของดร.ทีปกรณ์นะครับและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดวงมณี ระบุว่าควรปฏิรูประบบบำนาญและการจ่ายเบี้ยยังชีพที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุในประเทศไทย เสนอให้มีการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าซึ่งมีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติเดือนละ 3,000 บาท และออกแบบระบบบำนาญแห่งชาติสามารถพัฒนาไปถึงระดับมัธยฐานของค่าครองชีพสำหรับครัวเรือนไทยที่ 6,000 บาทต่อเดือนนะครับโดยให้ผู้ทำงานอยู่นอกระบบสามารถทำการออมและให้รัฐบาลร่วมสมทบการออมในสัดส่วนเดียวกันซึ่งจะใช้งบประมาณทั้งหมดไม่สูงกว่าระบบบำนาญภาครัฐนะครับทั้งนี้คณะผู้วิจัยเสนอแก้ไขกฎหมายและระเบียบต่างๆที่เป็นข้อจำกัดสร้างระบบฐานข้อมูลส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุและเสนอให้มีการทบทวนนิยาม การเริ่มนับอายุของผู้สูงอายุให้เพิ่มมากกว่า 60 ปีและขยายเวลาในการเกษียณอายุจากการทำงานทางภาครัฐและเอกชนนะครับด้านนางสาวศิรินพรเดียวตระกูลนะครับหัวหน้าภาคการวิจัยนะครับสำนักงานวิจัยแห่งชาติกล่าวว่าสังคมสูงวัยเป็นประเด็นที่มีความท้าทายทั้งโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนแปลงทำให้ประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วปัญหาสุขภาพป่วยเรื้อรังติดเตียงเหงาซึมเศร้าปัญหาที่พักอาศัยรายได้ไม่เพียงพอไม่มีเงินออมก้าวตามเทคโนโลยีไม่ทัน ก็สำหรับเรื่องบำนาญ 3,000 บาทนี้นะครับนักวิชาการก็ได้ยืนยันชัดๆแล้วนะครับว่าประเทศไทยทำได้จริงทำได้แน่นอน 100% นะครับที่จะแจกเงินให้กับผู้สูงอายุคนละ 3,000 บาท และยังสามารถต่อยอดไปถึงเดือนละ 6,000 บาทได้อีกด้วยนะครับหากผู้สูงอายุเองนะครับมีการออมเงินเพิ่มในส่วนของกองทุนอื่นๆนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทีนี้ใครจะเป็นคนผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นจริงนะครับแต่ว่าไม่ว่าใครจะทำนะครับคนที่จะได้ประโยชน์สูงสุดก็คือผู้สูงอายุนั่นเองนะครับจะได้มีเงินเดือนละ 3,000 บาทยกระดับชีวิตของผู้สูงอายุให้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเงินที่ได้รับอยู่ 600 ถึง 800 บาทนี้อันที่จริงนะครับเดินไปตลาดนี้ก็หมดแล้วนะครับ600 800นะครับเพราะว่าข้าวของมันก็ แพงมากนะครับปรับตัวสูงขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าบำนาญ 3,000 บาทที่นำมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทุกท่านให้ได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ